สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็มีบ้านสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ห่างหายไปนานทีเดียวครับ เป็นไม้สัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวาครับ ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีห้องรับแขก มีห้องครัว มีระเบียงนะครับ ค่าโอนคนละครึ่งครับท่านผู้ชมครับ เจ้าของถือครองมาแล้ว ห้า ปี สามารถต่อรองได้ครับ บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยแฟนๆด้วยนะครับ ผมห่างหายไปพอสมควรทีเดียว ก็หลบให้รัสเซียกับยูเครนก่อนนะครับ สภาพเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นบ้านไม้สักครับท่านผู้ชม เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตารางวาครับ สามห้องนอน สามห้องน้ำ มีห้องรับแขก มีห้องโถง ห้องครัว มีระเบียงนะครับ ค่าโอนคนละครึ่งครับ เจ้าของถือครองมาแล้ว ห้า ปีครับ สามารถต่อรองราคาได้ครับ บ้านนี่สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นไม้สักทั้งหลังเลยครับ อยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ มาอยู่ที่เชียงใหม่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาเที่ยวพอสมควรทีเดียวนะครับ คิดว่าสภาพสังคมเศรษฐกิจก็คงจะดีขึ้นครับ ผมยังทำเรื่องช่องนี้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ
ติดตามรับชมรับฟังบ้านสวยๆ หรือว่าคลิปอื่นๆที่เป็นองค์ความรู้ด้านการลงทุนเช่นเดิมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ